ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์แนวหน้าออนไลน์ คอลัมน์คิดเขียนคุย โดยคุณรุ่งเรืองปรีชากุลมานำเสนอครับ เผือกร้อนยุบสภา ระคายเคืองสถาบัน พรรคเพื่อไทยไม่ใช่โจรก็คลับคล้ายโจร และไม่ใช่โจรกระจอกทั่วไป แต่เป็นมหาโจรทางการเมือง จากการทูลเกล้าถวายพระราชกฤษฎีกาประกาศยุบสภาผู้แทนราษฎร เพื่อชิงตัดหน้าสกัดไม่ให้สสเสียงส่วนใหญ่ในสภาลงมติเห็นชอบให้นายอนุทินชาญวีรกูลเป็นนายกรัฐมนตรีแทนแพทองธารชินวัตร ที่ศาลรัฐธรรมนูญถูกถอดถอนออกจากตำแหน่ง ปัญหาที่เกิดขึ้นทั้งหมดไม่ใช่เป็นเพราะเกิดวิกฤตทางการเมือง แต่เป็นเพราะพรรคประชาชนตัดสินใจจะเทคะแนนเสียง 143 เสียง โหวตให้นายอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรี ซึ่งไม่เป็นไปตามความต้องการของพรรคเพื่อไทย ที่ไปกราบกรานขอให้พรรคประชาชนโหวตให้นายชัยเกษมนิติสิริแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย เป็นนายกรัฐมนตรี แต่ถูกพรรคประชาชนปฏิเสธจึงใช้วิธีตามที่ภาษาชาวบ้านพูดคือกูไม่ได้มึงก็อย่าหวังจะได้การกระทำของพรรคเพื่อไทย ซึ่งวิญญูชนคนไทยเห็นว่าเป็นพรรคการเมืองที่ตระบัดสัตย์มาโดยตลอด จะเห็นได้ว่า2 ปีที่เข้ามาเป็นรัฐบาลและนายกรัฐมนตรีต้องมีอันเป็นไปทั้งสองคน คือเศรษฐาทวีสินกับแพทองธารชินวัตร เพราะละเมิดรัฐธรรมนูญนั้นก็เพราะเริ่มจากการพรรคเพื่อไทยตบัดสัตย์พรรคประชาชน เมื่อครั้งเป็นพรรคก้าวไกลด้วยการฉีก MOU ในการจัดตั้งรัฐบาลเศรษฐาทวีสินในปี 2566 การทูลเกล้าถวายพระราชกฤษฎีกายุบสภาในครั้งนี้ก็เช่นกัน พรรคเพื่อไทยไม่ได้ตระบัดสัตย์ก็เหมือนตระบัดสัตย์ จากการพูดกลับไปกลับมา จะเห็นได้ว่าเมื่อเย็นวันที่ 2 กันยายนที่ผ่านมา นายภูมิธรรมเวชยชัยยังยืนยันกับผู้สื่อข่าวว่า ยังไม่คิดถึงเรื่องการยุบสภาอยู่ในหัว ขณะที่นายสรวงศ์เทียนทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยให้สัมภาษณ์ในช่วงหัวค่ำวันเดียวกันว่า ยังไม่มีการยื่นทูลเกล้าใดๆทั้งสิ้น หรือแม้แต่กระทั่งในเพจพรรคเพื่อไทยก็ยังยืนยันต่อสาธารณะว่า พรรคเพื่อไทยยังไม่ได้มีการเตรียมการยุบสภา แต่เช้าวันที่ 3 กันยายนเมื่อวานนี้ พรรคเพื่อไทยโดยภูมิธรรมชิงตัดหน้าแถลงข่าวโดยการให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวที่รัฐสภา ก่อนที่พรรคประชาชนจะแถลงในเวลาต่อมาว่า พรรคประชาชนมีมติโหวตเห็นชอบให้นายอนุทินชาญวีรกูลเป็นนายกรัฐมนตรี โดยนายภูมิธรรมเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่า ได้ยื่นทูลเกล้าพระราชกฤษฎีกายุบสภาไปแล้วตั้งแต่เมื่อวันที่ 2 สิงหาคมที่ผ่านมา ภูมิธรรมรักษาการนายกรัฐมนตรีอ้างเหตุผลในการทูลเกล้ายุบสภาว่า ขณะนี้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นระบบประชาธิปไตยมันบิดเบี้ยว ไม่เป็นไปตามครรลองที่ควรจะเป็น การตัดสินใจของพรรคภูมิใจไทยและพรรคประชาชนที่ตกลงจะร่วมกันจัดตั้งรัฐบาล ที่ทางพรรคประชาชนจะโหวตให้แต่ไม่ร่วมรัฐบาล ซึ่งยังไงก็เป็น3กลุ่มอยู่อย่างเดิม ส่วนพรรคเพื่อไทยทำหน้าที่ฝ่ายค้าน ขณะที่พรรคภูมิใจไทยทำหน้าที่รัฐบาลเสียงข้างน้อย ส่วนพรรคประชาชนมี2หมวกอยู่ในตัวเอง คือทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาล บรรยากาศการดึงสสต่างๆถือว่าสับสนอลหม่านท่ามกลางสถานการณ์เศรษฐกิจที่มีปัญหา สิ่งที่สำคัญคือวันนี้ไม่สามารถดึงความเชื่อมั่นกลับเข้าสู่ประเทศได้ จะทำให้ปัญหาเศรษฐกิจถูกกระทบและรุมเร้า ภูมิธรรมยังกล่าวอีกว่า เป็นเรื่องของพระราชอำนาจไม่มีใครจะสามารถไปตัดสินใจได้ เพราะอยู่ที่พระบรมราชวินิจฉัย ผมเองในฐานะรักษาการปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีก็แค่กราบบังคมทูลสถานการณ์ต่างๆถวายให้พระองค์ทรงทราบ ซึ่งมีการยื่นทูลเกล้าไปตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ก็ต้องรอตามกระบวนการตามรัฐธรรมนูญ หากเป็นแบบนี้พรรคภูมิใจไทยและพรรคประชาชนก็ต้องไปพิจารณา สรุปก็คือ ถ้ากูไม่ได้มึงก็อย่าหวังว่าจะได้ และวิญญูชนคนไทยต่างก็เห็นว่าการกระทำของพรรคเพื่อไทยเท่ากับเป็นการโยนเผือกร้อนให้ระคายเคืองเบื้องพระยุคลบาท เพราะประการแรก การทูลเกล้าเพื่อให้ทรงลงพระปรมาภิไธยพระราชกฤษฎีกาประกาศยุบสภาในครั้งนี้ ยังมีข้อโต้แย้งทางกฎหมาย ว่านายกรัฐมนตรีรักษาการสามารถกระทำได้หรือไม่ จึงเท่ากับเป็นการผลักภาระไปให้พระมหากษัตริย์ทรงมีความหนักใจหรือลำบากพระราชหฤทัยต่อพระบรมราชวินิจฉัยในการลงพระปรมาภิไธย ประการที่สำคัญ การทูลเกล้ายุบสภาโดยนายภูมิธรรมรักษาการนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยในครั้งนี้ ยังอาจจะเข้าข่ายว่ากราบบังคมทูลความเท็จ เพราะปัญหาที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ไม่ได้วิกฤตถึงขั้นที่ฝ่ายนิติบัญญัติขัดแย้งกับฝ่ายบริหารอย่างรุนแรง และจะต้องมีการประกาศยุบสภาเพื่อกำหนดให้มีการเลือกตั้งทั่วไปกันใหม่ แต่เป็นเพราะพรรคเพื่อไทยไม่สามารถหว่านล้อมหรือบีบบังคับให้พรรคประชาชนยกมือสนับสนุนโหวตให้นายชัยเกษมนิติสิริเป็นนายกรัฐมนตรีได้ และก็หมายถึงพรรคเพื่อไทยไม่สามารถจะเป็นรัฐบาลต่อไปได้ อย่างไรก็ดี ในที่สุดเมื่อช่วงบ่ายวันที่ 3 กันยายนวานนี้ สำนักองคมนตรีในฐานะหน่วยงานกลั่นกรองหนังสือและถวายความเห็นประกอบกราบบังคมทูลเพื่อทรงมีพระบรมราชวินิจฉัยและทรงลงพระปรมาภิไธย ก็ได้ส่งคืนร่างพระราชกฤษฎีกายุบสภากลับมาให้สำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรี โดยหนังสือนำส่งกลับคืนของสำนักองคมนตรีระบุว่าการกราบบังคมทูลร่างพระราชกฤษฎีกายุบสภาผู้แทนราษฎรไม่เป็นไปตามระเบียบการนำเสนอเพื่อขอพระมหากรุณา เนื่องจากเป็นเรื่องที่มีปัญหาข้อขัดแย้งว่ากระทำได้หรือไม่ ประกอบกับเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาได้ทำความเห็นประกอบว่า รัฐบาลรักษาการไม่สามารถกราบบังคมทูลร่างพระราชกฤษฎีกายุบสภาได้ จึงไม่สามารถกราบบังคมทูลเพื่อทรงลงพระปรมาภิไธยได้ บรรทัดนี้ก็คงต้องพูดอย่างที่กล่าวไว้ตอนต้นว่า พรรคเพื่อไทยไม่ใช่โจรก็คลับคล้ายโจร และไม่ใช่โจรกระจอกทั่วไปแต่เป็นมหาโจรทางการเมือง ซึ่งภาพโดยรวมก็อาจจะกล่าวได้ว่า ปัญหาการเมืองทั้งหมดที่เดินมาสู่จุดนี้ล้วนเป็นเพราะทักษิณชินวัตรคนเดียวโดยแท้ คือเมื่อมีโอกาสได้กลับเข้ามาในประเทศไทยในเดือนสิงหาคมในวันที่ 22 สิงหาคม 2566 หลังจากเมื่อปี 2551 ระหว่างเป็นจำเลยคดีทุจริตที่ดินย่านรัชดา ได้หลอกศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองหนีไปเป็นสัมภเวสีในต่างแดนนานกว่า 15 ปี ปรากฏว่าเมื่อกลับมา ทักษิณก็ยังไม่ยอมทิ้งสันดานเดิมแทนที่จะยอมติดคุกแล้วออกมาอยู่กับบ้านเลี้ยงหลานตามที่ประกาศไว้ ก็เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับอำนาจและชี้นำวงการรัฐบาลรวมทั้งครอบงำสองนายกรัฐมนตรีที่เป็นหุ่นเชิดของตนเอง และก็ต้องพ้นจากตำแหน่งโดยมีมลทินติดตัวไปตลอดชีวิตทั้งสองคน สุดท้ายแล้วบาปกรรมนั้นมีจริง ใครทำดีก็ได้ดี ซึ่งสำหรับตระกูลชินวัตรไม่เพียงแต่แพทองธารชินวัตรจะต้องมีตราบาปติดตัว เป็นอดีตนายกรัฐมนตรีที่ถูกศาลรัฐธรรมนูญถอดถอนออกจากตำแหน่งโดยเข้าข่ายฐานทรยศชาติเท่านั้น ทักษิณชินวัตรผู้เป็นบิดาซึ่งจับลูกสาวมาสังเวยอำนาจก็ยังจะต้องกลับเข้าไปติดคุกในวันที่ 9 กันยายนนี้อีกด้วย เพราะโกงการติดคุกกรณีป่วยทิพย์ชั้น 14 และนั่นก็หมายถึงการอันล่มสลายของพรรคเพื่อไทยและระบอบทักษิณที่เริ่มมาจากพรรคไทยรักไทยในปี 2541 จากการก่อตั้งของทักษิณชินวัตร และได้อวตารมาเป็นพรรคพลังประชาชนหลังจากพรรคไทยรักไทยถูกยุบพรรค ก่อนจะกลายมาเป็นพรรคเพื่อไทยในปี 2550 ซึ่งทั้ง3พรรคนี้ต้องถือว่าเป็นพรรคการเมืองที่เป็นสมบัติของตระกูลชินวัตร จะเรียกว่าด้วยระยะเวลา 27 ปีก่อตั้งโดยพ่อแต่มาถูกทำลายล้างด้วยมือของลูกสาวก็ไม่ผิดนัก อีกทั้งภูมิธรรมเวชยชัยในฐานะผู้ก่อตั้งพรรคไทยรักไทยร่วมกับทักษิณมาตั้งแต่ต้น และได้กลายเป็นข้าเก่าต่อเลี้ยงของตระกูลชินวัตร ก็อาจจะต้องติดคุกตอนแก่ในคดีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 และมาตรา 112 จากการทูลเกล้าพระราชกฤษฎีกายุบสภาในครั้งนี้ ทั้งนี้เมื่อวันที่ 3 กันยายนวานนี้ นายศุภชัยใจสมุทรประธานคณะทำงานฝ่ายกฎหมายพรรคภูมิใจไทย ได้ร้องทุกข์กล่าวโทษนายภูมิธรรมต่อพนักงานสอบสวนสน.ดุสิต ในข้อหาปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหลังใช้อำนาจเกินขอบเขตยื่นทูลเกล้าขอพระราชกฤษฎีกายุบสภาไม่ชอบด้วยกฎหมาย ซึ่งคดีนี้มีโทษจำคุกตั้งแต่ 1 ปีถึง 10 ปีหรือปรับตั้งแต่ 20,000 บาทถึง 200,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ส่วนคดีความผิดตามมาตรา 112 นั้นนายสุรทินพิจารณ์สสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปไตยใหม่ พร้อมด้วยนายไทยกรพลสุวรรณนักเคลื่อนไหวทางการเมือง ได้เข้าแจ้งเอาความผิดกับภูมิธรรมต่อพนักงานสอบสวนกองบังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ฐานยื่นทูลเกล้าร่างพระราชกฤษฎีกายุบสภาโดยไม่มีอำนาจหน้าที่ ถือเป็นการกระทำที่มิบังควร เนื่องจากนายภูมิธรรมไม่มีอำนาจหน้าที่และยังส่อเจตนาดึงสถาบันเบื้องสูงมาเป็นเครื่องมือทางการเมืองอีกด้วย ก็ได้แต่ภาวนา นับจากนี้ไป ประเทศไทยจะได้พ้นเวรพ้นกรรมจากตระกูลชินวัตรและระบอบทักษิณกันเสียที ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมานำเสนอเป็นประจำทุกวัน สวัสดีครับ Angel 789 Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการซื้อขายบ้านธุรกิจร้านค้าและทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณเอเวลินแพมลีคนไทยชาวพะเยาซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้านซื้ออสังหาริมทรัพย์เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิดและยินดีจะช่วยเหลือดูแลหรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณเอเวลินเพมลีตามหมายเลขโทรศัพท์อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel 789 Realty